ฟังนิทาน Müde. Moon is over. Die goldenen Sterne Wunderbar. Pass auf, pass auf. Kein, kein, keine Stern. โอ้ย
Süße Träume.
ฟังกระซิกเถอะฟังกระซิกเถอะฟังนิทานเห็นไหม
Der Mond ist aufgegangen, die goldenen Sternlein prangen am Himmel hell und
อืมแต่อันนี้เพิ่มเสียงมันกันนี่ดวงดาวโอ้ยพวกมาโอ้ยสวยๆเลยเอ้า กดปิดให้ยังจ้ะสวยๆเลย Sternchen จ้ะ Sternchen เห็นว่าดวงดาวเนี่ยดวงดาวดวงดาวอยู่ตรงหน้าดวงดาวอบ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 นะเสียงกบก็ยังขี่ค่ะเสียงนก
จ้ะ
จิจ้ะแต่เสียงนกฮูกนกฮูกร้องโอ้เปียกเราดูคานเราจะได้นอนเปียกเบิดอืมเสียงนกเนาะนกฮูกนั่นเสียงยัง เสียงหยังเสียงหยังบุเสียงหยังเวลาฟังอันนี้แล้วเวลานอนนะลูกเด้อฟังนิทานแล้วก็ฟังเพลงฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติแล้วก็นอนเด้อวันนี้เด้อ
Süße Träume.
นั่นสุดจะทอยเหมือนนิทานอีกแล้วอ้าวเห็นบ่หิวนอน
Der Mond ist aufgegangen, die goldnen Sternlein prangen.
มักหลายเสียงเพลง
Gute Nachtgeschichten. Süße Träume.
มันกดกดไปเบิดมันสิได้ฟังสิจบเด้อ
Weißt du, wie
ตาเชิญ
stehen
ใส่
an dem
แม่เฮ็ดให้ติลูก
Himmel?
โอ้โอ้โอ้ให้แม่เฮ็ดติลูก
Wie
นี่
Wolken gehen, weit über alle Welt.
นี่ อะไรให้แม่เฮ็ดติลูกให้แม่กดติให้แม่กดติโอ้โอ้ให้แม่กดติลูกให้แม่กดให้แม่กด
Gute Nacht.
มาฟังเพลงนี่อืมดาวดาวเปลี่ยนสีเห็นบ่มีสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีม่วงเห็นบ่มีสี่สีพุ่นเนาะเห็นบ่เพียบเพียบอะบะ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 อืมมีสี่สีดิดาวมีสี่สีเดียวอะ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 อืมอะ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 อืมอืมเป็นหยังจี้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 จ้ะจี้จ้ะจี้จ้ะอืมอืมแล้วฟัง Geschichte ไหมมีนิทานมีเสียงเพลงแล้วก็มีเสียงธรรมชาติแล้วก็มีเสียงเสียงเสียงอีหยังอีกอันหนึ่งแน่นอนมีสี่อย่าง ก่อนนอน
Süße Träume.
วนเวียนไปนั่นล่ะ อ่านหนังสือ แล้วก็ฟังนี่บางเทื่อก็เบิ่งนิทาน โอ้ให้แม่เฮ็ดติลูกให้แม่กดติ เนี่ยเพลงนี้ก็ม่วนเด้ล่ะ In Himmel und auf wunderbar เห็นบ่ บนท้องฟ้าเห็นบ่
Weißt du, wie viele Sterne stehen an dem blauen Himmel?
โอ้ย ฟังก็บ่จบ บ่เป็นท้องฟ้าโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยแม่ก็หิวนอนแล้ว
Süße Träume. Ist aufgegangen.
แม่หิวนอนก่อนบ่ล่ะเด้อเด้อวัน นั่นน่ะหิวนอนติลูกแม่ก็หิวนอนดอก อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายส่งจูบด้วย ส่งจูบ บ๊ายบายครับ ไปนอนก่อนนะครับฝันดีนะครับผม ฝากติดตามเลออนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ